ไปใช้ครับวันนี้ไปใช้
เวลาเอียนใหญ่ครับ
โอ้จัดไปครับ
เอียนใหญ่ตัวทอพี่
เดี๋ยวเราไปดูครับ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศโดยรอบ
มันปลาหยา
นี่ครับ มาดูบรรยากาศโดยรอบครับ ตอนนี้ก็มีแต่ต้นไผ่ครับผม ไผ่ยาวเลยครับผม นี่
มีชุดตัดไม้ไปแล้วเดี๋ยว
นี่มีอะไรมันก็เหม็นขี้ขี่เลยวะ
มันนี่ปลา
นี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ หาแล้วหาที่ใส่แล้วครับ
ใส่ใส่วะ เอาใส่เป็นตัวดังแรกนะ
มานบ่คิดว่า
คิดว่าน่าจะมีโตครับ
อย่าไปหาเหล็นเดี๋ยวมีหมตอดตาเด้
เนี่ยตอดอยู่เนี่ยฟ้าซะเนี่ย แต่ว่าไอ้บาเสียก มันสิบ่ได้จกเวลานั้นมันสิจกครับเด้ เออเอาขึ้น ผมไปดีๆ ข้างไว้ก็ได้ มันบ่ไปใส่ดอกผมอะ บ่ต้องเกี่ยวดอกเออ
จากผมนี่แต่งตัวมาครับ
ก็บ่เสียเพราะว่ามันขึ้นวง
เป็นน้ำรอบบุกน้ำรอบบัน อันนี้เป็นรังที่สาม อันนี้รังที่สี่ครับผม
ก็ไม่ต้องก็หลายใบหิน
บ่
คือจังนั่นน่ะ
ก็ต้องเดียวพอ
อันนี้เป็นหลังที่หก
จุดเด็ดครับ
เด็ดเกิน
เด็ดเกิน
นี่แผนกหารูหาหมายครับนี่ครับจะทำที่หมายว่าแบบนี้ครับผม
หาม่อง
หาม่อง ครับหลังจากที่ใส่ไปเดินกลับมาว่าจะมาล้างขาครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวดูมันลากขึ้นฟังว่ากันลากขึ้นฟังนี้ เดี๋ยวมันกันลากขึ้นฟังนี้ปลาเท่านั้นบ่นั่น
เดี๋ยว
จะดึงเสียกงั้นเสียกมันเสียกเสียกปล่อยเหรอ ไล่เอาตะเกียบไปก่อน เยอะ นี่นะ
อาใส่บ่ทันไปแสดงคือดึงขึ้นโคกไปแท้มันคือแต่ย่านเลย
เดี๋ยว
ใส่
ลากลงน้ำนี่คือมันเยอะ สาเหตุเสียกนะ
เสียงยาพูด อยากมาทางพี่บ่
เดี๋ยวมันคือจังเสียงเนี่ย
เออ
คือจังไหนทีนี้
เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่ามันสิคืออิหยังครับ มันสิเป็นปลาไหลแบบใดครับ มันปลาไหลเกล็ดหรือว่าปลาไหลธรรมดาที่เราหาอยู่ครับ
อยู่ทางพี่ศูนย์
โอ้โห เหยื่อนี่โคตรสุดยอดเลยอะ
ดึงลงหูถึง
ดึงลงหูมันดึงพันไว้บ่
ขึ้นมา
เฮ้ยอัน
โอ้
เฮ้ย โอ้ยบ่ถือใส่ว่ามันกินเลย มันกินเบิดเลยวะ บ่ได้ครับบ่ถือบ่ถือเอาไหมเอาไหม นี่ครับหลังแรกครับโดนไปแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วเชียวครับผม โอ้โห พอดีครับน่าจะไซส์นี้น่าจะเยอะพอสมควรโอ้โหอันนี้ใส่เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับเสร็จสิ้นภารกิจการใส่เบ็ดปลาไหล
สักหลังยังเบิดอ่ะ
สักหลังประมาณ80บ่
80ครับรอชมผลงานครับ
80แต่ว่าได้ ปลาไหลตัวละโลมาแล้วตัวหนึ่ง
ได้ไซส์มินิครับ
ไซส์มินิคูเปอร์
เดี๋ยวค่อยชมครับ3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มน้อยๆ
ครับ ปึ๊บ